ยอดเงินในบัญชีเหลือเพียง 42 บาท กับเสียงถอนหายใจท่ามกลางฝุ่นปูนในไซต์งานก่อสร้างที่หนาเตอะ ทุกวันเก่งต้องทนแบกหามท่ามกลางคำสบประมาทของคนรอบข้างว่า ไอ้กรรมกรไม่มีวันรุ่ง แต่ในแคมป์คนงานที่มืดสลัวหลังเลิกงาน มือที่หยาบกร้านและเปื้อนคราบปูนของเขา กลับกำลังกดลงบนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์มือสองสภาพเก่ากระทัดรัด เขาไม่ได้สู้เพื่อความรวย แต่สู้เพื่อลมหายใจของแม่ที่นอนป่วยรอความหวังอยู่ที่บ้าน ตลอด 2 ปีเต็ม ที่เขาอดหลับอดนอนเขียนโค้ดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่คนอื่นออกไปตั้งวงดื่มเหล้า เขาเลือกแบกทั้งความฝันและความจนไว้บนบ่าจนแทบจะถอดใจ จนกระทั่งคืนที่มืดมิดที่สุด แจ้งเตือนการโอนเงินหลักล้านดอลลาร์ จากการขายลิขสิทธิ์แอปพลิเคชันให้บริษัทข้ามชาติดังขึ้น วินาทีนั้น น้ำตาที่ไหลอาบแก้มไม่ใช่เพราะความดีใจที่กลายเป็นมหาเศรษฐี แต่เพราะเขารู้ว่าแม่จะได้รับการรักษาที่ดีที่สุดเสียที จากมือที่เคยแบกปูน กลายเป็นมือที่สร้างนวัตกรรมระดับโลก เปลี่ยนจากคำดูถูกเป็นคำชื่นชมในชั่วข้ามคืน ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อหลายปี เลิกอายที่ต้นทุนต่ำ แต่จงอายที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลย เพราะคนที่คุณเห็นว่าเขาแบกปูนในวันนี้ อาจเป็นคนที่กำลังสร้างโลกใบใหม่ในวันพรุ่งนี้ สู้เข้าไว้ วันของคุณต้องมา